พัดตึงกำพูกระดึงเขตเมืองเลย
กอน กอนจ๋า
อยากจำละคำที่ไพ่เอ่ยมาทำไม
อีกอน แต่ว่ามันนี่แม่ กูไม่ได้เอิญมึงเอิญมึงมาทำไมทำไมล่ะ
ก็ฉันลืมเนาะ
มึงติดต่อมาตั้งไหน
ต้องเรียกอีก
เอากลับไปกลับไปเอาใหม่เอาใหม่ไป
เออมึงก็ไปเลยสิบรรลุ
เอามึงถามกูว่ามาทำไม
โอ้ย
ไปไปกลับไป
มาทำไมกูตอบว่ากูมาหาพี่มึงอะไรอย่างงี้เหรอ กูไม่ได้มาหามึง
ก็กูลืมนอนแล้วเนี่ย
นักแสดงประจำที่ครับไป
โอ๊ย
มึงนั่นแหละ
มึงก็แหละอะไรตาหลายรอบแล้วนะคะ
ไม่เกี่ยวกับหนูนอนมันก็ไหลไปได้
แล้วกูเดินไกลมึงนั่งอ่ะอีดอกอะไรไม่รู้นะ
เอาตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
นางงามร้อยเค้ก
รอบ 5 4 3 2มาเลยครับ
ลมพัดตึงกับภูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำละคำที่ไพ่เอ่ยเรียกทำไม
กอน อยู่ไหนวะ อีกอน กูไม่ได้เอิญมึงเอิญอ้ายมึงพดอีพ่ายไง
โอ้ยถอยหัว
หัวอย่างจ๊ะมึงแซ่บกว่าหัวโปกบอกมีผมแล้วจ้ะเสียใจด้วย ไอ้อีพ่ายไง
อีกระถอยวิท ลมพัดตึงกำพูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำละคำที่